ครับ เรียนวันเดียวครับ
ชื่ออะไร สวัสดีครับ ลูกศิษย์คนนี้ฮะก็เรียนนะฮะประมาณหนึ่งวันจริงๆไม่ถึงฮะเขาเรียนประมาณสักสองสองสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็เวลาเราสอนเนี่ยเราก็จะให้ใช้รถของตัวเองนะครับในการฝึก เพราะว่าถ้าเกิดใช้รถของของเราเนี่ยของทางสถาบันเนี่ย มันก็อาจจะสึกนะฮะแล้วทำให้เปิดง่ายนะครับ อาจจะคิดว่าเป็นการเตรียม ซึ่งจริงๆเราก็อยากให้ลองใช้รถตัวเองบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ครั้งนี้เป็นการเป็นการที่จะเห็นได้ว่าลูกศิษย์เวลาเปิดนะฮะ ก่อนที่จะเปิดก็จะมีก็ก็จะมีการที่จริง อันนี้เป็นอันที่สองนะที่เปิดออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอันที่สามด้วยนะครับ
ยิ้มหน่อย ยิ้มนิดนึง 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 ยิ้มนิดนึงนะ ออกแล้ว หยุด หยุด หยุดเลย หันมามองกล้อง ยิ้ม ดีมาก <laughs> รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก ภูมิใจครับเรียนแล้วเปิดได้
โอเคดูหน้ามึงภูมิใจมากเลย <laughs> ภูมิใจเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยนะแต่ผมร้อนนะ อ่ะโอเคอันนี้รถเราเองนะ เปิดนานไหมเนี่ย เปิดเปิดนานไหม
ก็ นิดนึง
ครั้งแรกทำไมเปิดได้เร็วอ่ะไม่กดดันเหรอ
ครั้งแรกอาจจะไม่กดดัน
โอเค เอ่อ รู้สึกไงบ้างระหว่างตัวนี้กับลิชี่ พูดได้เลยผมขายสองอันแล้วได้หมด ลิชี่ง่ายไหม
ลิชชี่มันง่ายเพราะมันเป็น step แต่ว่าถ้าจะเอาเร็วต้องอย่างเงี้ยแหละความสามารถตัวเอง
ดี ช่วยกูขายหน่อย <laughs> พูดดีมาก อ่ะโอเค วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งที่เราสอนไป ผมไม่เคยสอนใครหนึ่งวันนะแล้วก็เว้นนะผมจะสอนเราคนแรกจริงๆเราก็หัวเร็วนะ จริงๆแล้วอาทิตย์หน้ามาผมจะสอนทำดอกหายเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ผมจะสอนละเอียดกว่านี้เยอะเลย เราจะมีการสอนให้มองหนึ่งสามหายไปไหนอะเมื่อกี้เรามีศูนย์สองสี่มาเมื่อหนึ่งเบอร์สามหายไปไหน เดี๋ยวผมกลับมาข้างหน้านะ ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ซ้อมๆนะ โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ